สวัสดีเช้าวันที่ สิบสอง นะครับผม ขณะนี้เวลา ศูนย์สี่สองศูนย์ ครับ ได้เวลาออกลาดตระเวนแล้วครับผม ออกลาดตระเวนดูความเรียบร้อยครับ ตรวจดูความเรียบร้อยทั่วบริเวณครับผม ตรวจความเรียบร้อย ตรวจดูความเรียบร้อย หลังจากตื่นขึ้นมาก็ดูความเรียบร้อยสักหน่อย ไปเรื่อยดูความเรียบร้อย ดูความเรียบร้อย ดูความเรียบร้อย ทั่วบริเวณ ชีวิตรปภ.ก็แบบนี้แหละครับ รักษาสมบัติให้เพื่อน ทำดีก็ได้แค่เสมอตัวนั่นแหละครับผม เราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ใครจะว่าอย่างไรก็ช่างเขา จะว่าอย่างไรก็ช่าง จงภูมิใจในหน้าที่การงานที่เรามีอยู่ทำไปเรื่อยๆ เพื่อลูกเพื่อเมียจะได้มีกินมีใช้ บริเวณเขากว้างเหมือนกันนะครับ กว้างมาก ต้องขี่จักรยานออกตรวจตราครับ ถ้าเดินนี่เป็นชั่วโมงนะครับ ถ้าเดินนี่นานแสนนานเลยนะครับเออไปเรื่อยๆครับ ดูสายดู สายตาก็สอดส่องดูแลตรวจตราพื้นที่ที่ท้องท้องที่ ดูความเรียบร้อย ใกล้แล้วครับ ครับผมแค่นี้แหละครับ